สวัสดีครับ วันนี้จะมาแก้งานอู่นะ ก็เรื่องของเรื่องคันนี้เปลี่ยน อี ซี ยู ใหม่นะ แล้วอู่ใส่มาไม่ดีเนาะ ก็เดี๋ยวมัน อันเนี้ยนะเขาก็เนี่ยปล่อยไว้ไม่พันสายให้ด้วยนะ เออ แต่ว่าใส่จริงๆแหละ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้เห็นนะ เดี๋ยวไปเอาไฟฉายมาก่อน อ่า เดี๋ยวซูมเข้าไปนะ ปีนขึ้นมานะ เนี่ยเห็นว่าปีนร่องขึ้นมา ไม่สนิทเห็นไหมมีรูแล้วก็พลาสติกแตกด้วยนะ ก็พลาสติกคงไม่ได้เปลี่ยนแหละ เพราะว่ามันแตกแค่ปีกมันนะ อาจจะยังใช้ได้อยู่ ก็เดี๋ยวถอดขั้วแบตก่อน แบตอยู่ในนี้เนาะ ก็ปลด จริงๆมีสองด้านนะ แต่วันนี้เอามือสองมามันเหลือด้านเดียวละ ด้านนี้มันหักไปละ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกที่หนึ่ง อันนี้ก็หักไปละ ก็ไม่รู้นะ รถยุโรปพลาสติกมันอ่อนแอเนาะ ค่อยๆดึงขึ้นมา มีมือเดียวเนาะ อ่า นี่นะครับ แบต แบตนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะ ไม่ใช่ของเดิม ก็เดี๋ยว ถอดแค่ขั้วลบก็พอมั้ง ถอดขั้วลบก่อนนะครับผม น่าจะเบอร์สิบมั้ง ไม่แน่ใจ ก็เบอร์สิบเนาะ ไข ไขปลดก่อน เดี๋ยวก็ จริงๆใช้บล็อกก็ได้นะ เพราะว่าบล็อกมันจะเข้าง่ายกว่าประแจมันเข้ายาก สีเกลือเริ่มมาแล้ว แสดงว่าแบตไม่ค่อยดี อ่ะ ปลดไว้ก่อน ปลดแล้วเราก็ยัดๆไว้ก่อน ไม่ต้องเอาออกมาหรอก ไว้งี้ก่อน เดี๋ยวมาเริ่มถอดกัน ก็ ถอด เหมือนถอดรอบที่แล้ว จำได้ไหม ปลด อ่ะ ปลดออกมา อันนี้ก็เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวปลดไอ้นี้ก่อนนะ ปลดสายก่อนแล้วค่อยดึงข้างหลัง มันได้เข้าง่ายๆแป๊บนึง ก็มุมตรงนี้นะ ใช้ ที ยี่สิบนะ เนี่ย ใช้ ที ยี่สิบขัน ปลดก่อน ปลดแล้วก็เก็บไว้ที่เดิม แต่อันนี้เดี๋ยวก็คงหาเทปมาพันนะ ไม่ปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันดูยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ ไม่เก็บงานเลย เปลี่ยน สามหมื่นแปดนะ อี ซี ยู รวมค่าลงโปรแกรม ก็ถ้ามีเครื่องคงเปลี่ยนเองอ่ะไม่มีเครื่องลงโปรแกรมนะครับผมมันต้องทำเรื่องระบบกุญแจเนาะ ก็ไปจ้างเขาดีกว่าแต่จ้างเขาอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ โอ้ย แล้วก็ปลด นี่นะ อันนี้ก็เคยบอกแล้ว จำไม่ได้แล้ว ทางไหนเอ่ย โยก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 ดันถอยหลังนะอันนี้ก็ ปลด เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ล็อกเลยเนี่ย คือแค่เราขยับอันเนี้ยไอตัวนี้ก็ขยับได้แล้วคือมันไม่ได้ใส่มา ก็ ปลด หาที่นะปลดตัวนี้นะ เนี่ยมันอยู่ข้างล่างเห็นไหม เหมือนกันเหมือนตัวข้างหน้าค่อยๆขยับขยับขยับ มันก็ขึ้นมาเอง อ่ะ อ่ะ นี่นะ ปลดแล้วก็หาที่แล้วก็ มาปลดข้างหน้า นี่ปลด เนี่ยหลุดแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย อ่ะน็อตก็ไม่ใส่ดู ดู เนี่ยขยับได้เนี่ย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  เนี่ยน็อตก็ไม่ใส่มาอะไรวะ รีบจัดเลย เดี๋ยวผมปลดตรงนี้ก่อน อย่างนี้เรียกตัวเองว่าช่างเลยผมไม่ได้ช่างผมยังเก็บงานดีกว่าเลย ก็อู่แถวปทุมอะไปหาเองว่าอู่ไหน เฮ้ยไม่ล็อกมาจริงอะเดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้อย่างนี้นะ มันไม่โอเลย เฮ้ยไม่ล็อกมาจริงครับ ไม่ล็อกหม้อกรองมา ยัดมาอย่างเดียวเลย อ้าวจริงด้วย เดี๋ยวผมเอาออกให้ดู เขาไม่ได้ล็อกมานะ ก็จัดสายนิดหน่อย ดึงขึ้นจริงๆมันจะติดนะมันจะดึงขึ้นมาไม่ได้นี่ไม่ได้ล็อกมา นี่เห็นไหม นี่ไม่ได้ล็อกมา ดึงขึ้นมานะได้หน้าตาเฉยเลย อย่างวะ โอ้ย ทำอย่างนี้ได้ยังไง อ่ะช่างมัน ยังไงเราก็ต้องแก้อยู่แล้วงานแก้ ดู ดู ถอดออกมาได้เฉยเลย อะไรเนี่ย เป็นอู่เบนซ์แต่ไม่เคยมีเครื่องมือถอด อ่ะ แล้วเรามาดูนี่ เห็นไหม เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมมันบี้อยู่ เนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ยสังเกตดีๆ เห็นไหมมันบี้อยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็นไหมตรงนิ้วผมชี้เนี่ย มันบี้พอคุณใส่ไปอ่ะ อากาศมันก็ไม่เข้าหรอก เอ้ย อากาศมันก็ไม่นี่หรอก ไม่โฟ มันก็เข้าทางนี้ แทนที่จะมันเข้าผ่านเซ็นเซอร์นะ มันก็ไปเนี่ย มันมีเซ็นเซอร์ air flow ตรงนี้นะ มันก็ไม่เข้า มันไปเข้าตรงนี้ เครื่องมันก็สวิงนะ รอบสวิง อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา cam ตัวนั้นออกก่อน แล้วเอา cam สปริงใส่ คือลูกค้าเบนซ์นะ นี่ของแท้นะ จริงๆมันสองร้อยหกสิบบาท แต่ผมรวมค่าส่งแล้วสามร้อยหกสิบบาท นี่ ของแท้ แล้วนี่ที่อู่ใส่มาให้ จริงๆของแท้ที่ติดรถก็ใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ แต่ว่าเขาไม่ใส่มาให้ เขาใส่ตัวนี้มาแล้วเขาก็ขันไม่ได้ งงวะล่ะ เออ งงในงงอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยว แกะก่อนนะ อ่ะ ให้ใส่ในลักษณะนี้นะครับผมรอบหน้าเครื่องมือได้เข้าไปได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ท่อกัน อันนี้ยาก เดี๋ยว ผมจะทำยังไงล่ะ ตั้งกล้องมันจะนานอ่ะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมตัดเป็นอีกเทคนึงแล้วกัน เผื่อผมเร่งเวลา อ่า สรุปถอดมาแล้วเจอแจ็คพอตสองต่อนะฮะ ไอ้นี่ก็ใส่มาผิดทาง จริงๆมันต้องหันมาด้านนี้นะ มันจะมีเดือยล็อกอยู่ข้างใน ก็ดูตาม ตามเดือยล็อกนะ ก็ เออ เดี๋ยวแก้ก่อนนะ แล้วก็สลับ สลับด้านไม่ได้ด้วย มันเหมือน มันเหมือนแบบ เออ สำหรับ สำหรับด้านของมันเท่านั้น โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมแก้ก่อน ใส่ให้ถูกทาง แล้วก็ใส่แหวนล็อกก่อน โอเคนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มุมนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ก็ ถ้าคุณไม่มีเครื่องมือนะ คุณก็เบิก ของใหม่ให้ลูกค้า คุณก็จะไม่ต้องใช้เครื่องมือนะ โอเคปะ เออ เดี๋ยว เรื่องสายไฟเดี๋ยวผมหาเทปมาพันก่อน ผมก็ไม่มีเทปอย่างนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไง เดี๋ยวเอาเทปธรรมดาพันแป๊บนึง ก็ผมพันคร่าวๆนะ เทป จริงๆมันต้องใช้เทปกันความร้อนนะ มันจะช่วยให้ตัวสายไฟมัน อยู่ได้นานขึ้น แต่นี้ไม่มีเนอะ ไม่มีก็ แต่ไฟธรรมดาเนี่ยแหละก็มีแค่นี้บ้านๆ ก็ จะเห็นไหมเนี่ยอย่าลืมใส่ท่อไว้ค้ำก่อนนะ เนี่ยท่อตัวเนี้ยเนี่ย ท่อตัวนี้ก่อนใส่เข้าไปก่อนตอนนี้ไม่มีอะไรเยอะนะใส่เข้าไปเลย มัน ท่อมันแตกได้ไหมเนี่ยอ๋อโอเค นี่นะ เนี่ยใส่เข้าไปก่อน เห็นไหมเนี่ย เนี่ยใส่ตรงนี้ใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตนะ ผมนี้มันไม่ค่อยเห็นเนาะ มันหาที่วางไม่ได้ได้แค่นี้แหละ โอเค ดูดูไปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไปทีละอย่าง ก็ใส่แล้วก็เล็ง จัดสายไฟก่อน สายไฟที่มันเกะกะเนี่ยจัดออก ให้มันออกจากทางที่เราจะลงก่อน แล้วค่อยๆเล็ง เล็งเล็งเล็งแล้วก็ยัด อย่าตะบี้ตะบันยัดนะตรงนี้สำคัญ นี่ใส่ไฟตรงนี้ผมโดนตลอดโอ้ย เอามันขึ้นมาก่อนไอ้หัวใหญ่เนี่ย ถ้ามันไม่ขึ้นมาข้างบนมันจะใส่ไม่ได้นะ แล้วเราก็โอ้ยเสียงอะไรดังปกปกปก เราก็ดูเราก็ฉายไปฉาย อันนี้ให้อันนี้ถอย ถอยแล้วก็ให้เข้าร่องมันก่อนอ่ะ พอเข้าแล้วสองร่องเนี่ยดึงไม่ขึ้นแล้วเราก็ดู เช็ค ว่ามันเข้าไหมรูเนี่ย อันเนี้ยมันเห็นไหมมีหนาม ท่อนี้ผมให้เขาเปลี่ยนเขาก็ ไม่สนใจนะ ก็ปล่อยเขา แล้วเราก็ส่องดูว่ามันเข้าไหม ตรงนี้สำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญ เนี่ย ส่วนมากมันจะไปปิ้นทางนู้นเดี๋ยวผมไปเอาไขควงยาวมาก่อนต้องใช้ไขควงยาวเนาะ แป๊บหนึ่ง ก็นี่นะหาอะไรแบบตรงๆยาวๆนะผมหาทูบเชื่อมนะ เคลียร์ มองไม่เห็นอีกตะกี้เอาไฟฉายไว้ไหนวะ โอเค เขี่ยให้มันเข้าร่องนะ แล้วแต่จะหาว่าใครจะหาอะไร ไม่มี หลังปั้มกับมันอยู่สักพักนะฮะก็ใส่ได้ ตอนนี้ฮะถ้าใส่ได้มันจะอย่างนี้นะ เราก็ทำการปลด ปลดไอ้เนี่ยนะ เนี่ยมันจะขยับได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ดูรอบๆก่อนนะเช็ครอบๆก่อนว่ามันโอเคไหมอะไรไหม ก็เดี๋ยวผมปลดละ เนี่ยอ่ะ เรียบร้อย ก็เดี๋ยว ผมอาจจะขยับ ตรงนี้นะฮะ เลื่อนตรงนี้มาไว้แถวๆนี้นะครับเพราะตรงนี้มันเกี่ยวยากอ่ะเดี๋ยวผมมาเกี่ยวให้ดู แป๊บหนึ่ง มือผมก็แหกหมดแล้วเนี่ยทำ โอ้ขอโทษทีมันร่วงมันหาที่ลงไม่ค่อยได้อะ ที่มันแคบมากนะคะก็ขออภัยก็อยากทำให้มันเห็นอยู่หรอก จะหามุมก่อนหามุมดีๆเห็นไหมมุมนี้โอเค มุมนี้มือผมก็สอดไม่ได้คือ จุดที่มันเห็นนะฮะมันก็ <laughs> สอดไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง พอเราใส่ ผมไม่ได้ถ่ายมานะพอใส่กิฟล็อกตรงนี้ตรงนะฮะเช็คว่ามันไม่หลุดแล้วก็ อ่า ใส่น็อตเบอร์แปดเนอะ น็อตเบอร์แปดข้างล่างไม่ใช่เบอร์แปดทีอะไรสักอย่าง แต่ผมใช้เบอร์แปดตัวนี้หนึ่งตัวนะฮะตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ พวกปลั๊กอะไรใส่ให้เรียบร้อยเนอะ เนี่ยปลั๊ก ใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมก็ เออ วันนี้ก็ เหนื่อยหน่อยนะฮะแล้วก็ตัวเดี๋ยวเพิ่มนิดนึงตัว ตัว ตัว แคมล็อกอะฮะให้ให้มันไว้ตำแหน่งประมาณนี้เนอะเวลาถอดได้ถอดได้อย่าให้มันไปเข้าไปเยอะตะกี้ผมแก้ตรงนี้อยู่มันก็เลยใช้เวลาครับก็วันนี้ก็สวัสดีครับ